ค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะ บอกเลยนะคะ ว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ย โอ้โห แซบแต่งตัวได้แบบทุกลุคทุกสไตล์นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คลุคเช็คสไตล์ของเขากันนะคะ กับน้องแกรนเดอะสตาร์ค่ะ ในช่วง In Closet Check Look ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Bang Channel ทุกคนนะคะแกรนเดอะสตาร์นะคะ ก็มาอยู่กับแกรนนะคะ ในช่วง In Closet Check Look นะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในห้องนอนของแกรนเองที่บ้านของแกรนเองนะคะ วันนี้ก็มาเปิดห้องมาหรือมาค้นตู้เสื้อผ้าที่นี่ที่แรกเลยไม่เคยเปิดให้ที่ไหนดูเลยนะคะสำหรับ In on Bang ที่เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าอย่างแกรนนี่นะคะก็คือด้วยอาชีพเนาะเราก็เป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักแสดงนะคะ ก็ลุคในการทำงานแต่ละอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะแกรนก็เลยจะต้องมีเสื้อผ้าแบบหลายสไตล์ในการทำงานหรืออะไรต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวแกรนเองก็เป็นคนแต่งตัวแบบว่ามีหลายสไตล์นะไม่ค่อยจะคงที่กับสไตล์ไหนนะคะก็จะ mix and match ไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบว่าสปอร์ตนะจะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะเป็นหวานๆหรือเป็นสไตล์เปรี้ยวปนเท่หน่อยหรือว่าจะเป็นแนวสบายๆชิลๆอย่างนี้ก็มีหมดเลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมาดูกันดีกว่านะคะว่า เสื้อผ้าของแกรนแต่ละแบบเนี่ยจะเป็นไงกันบ้างมาดูกันค่ะ
เวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อย
สำหรับตู้เสื้อผ้าที่บ้านแกรนนะคะมีทั้งหมดสี่ตู้นะของแกรนคนเดียวล้วนๆสี่ตู้เลยนะคะมาดูกันที่ตู้แรกกันเลยนะคะตู้แรกนะคะเจเดนนะคะเป็นตู้ของเสื้อผ้าสไตล์แบบหวานๆนะคะซึ่งมีไม่ค่อยเยอะเพราะว่าแต่งสไตล์นี้ไม่ค่อยเยอะจะแต่งเวลาในลุคของการทำงานแบบนักแสดงนะคะเพราะว่าแกรนเนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับบทเป็นแบบเป็นคุณหนูอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องมีเสื้อผ้าที่เข้ากับลุคเวลาเราแสดงละครด้วยนะคะก็เรียกว่าเสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบว่าการจะมีสีขาวครีมชมพูอ่อนแค่นี้ basic แค่นี้จริงๆนะคะก็เรียกว่าจะมีเสื้ออย่างนี้นะคะเป็นเสื้อตัวสั้นอย่างนี้อ่ะสมมุตินะคะเราจะหยิบยกขึ้นมาอันหนึ่ง เอ่อ เอาเป็นอันนี้ละกัน นะคะก็เป็นแนวอย่างนี้นะคะหวานจริงๆนะคะแล้วเราก็จะเอามา mix and match นะคะกับกระโปรงอย่างเช่นกระโปรงอันนี้ก็ได้ อะไรทำนองนี้นะคะก็จะเป็นแบบสไตล์สาวหวานนั่นเองนะคะ
ขอ เวลาหน่อยขอ เวลาหน่อยขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟื้นเพิ่งได้ไม่นาน No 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 นะยังก่อนยัง
ก็ เป็นตู้เสื้อผ้าแบบสาวหวานนั่นเองนะคะตู้นี้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้จริงๆตู้นี้มาถึงตู้นี้ดีกว่าตู้นี้เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าเรียกว่าไม่ต้องตกใจนะคะว่าจะมีสิงสารสัตว์อยู่ในนี้นะคะเอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าก็จะเป็นตู้อะไรนะคะ ชเดง งานี่นะคะก็เรียกว่า <laughs> เป็นตู้เสื้อผ้า เป็นแนวแบบสายโหดเป็นแนวโหดนะคะก็เรียกว่า อันนี้เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าสำหรับออกงานนะคะในฐานะแบบนักร้องนะเพราะว่าตั้งแต่แกรนมาออกอัลบั้มคู่กับพี่ฮันนะคะสไตล์แกรนลุคการแต่งตัวเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะคะจะเป็นแบบว่ามีเสื้อตัวในเป็นหนังนะแล้วก็มีแจ็คเก็ตทับนะคะแล้วก็เป็นเกงขาสั้นใส่บูทอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นสาวเปรี้ยวปนเท่นะคะแล้วก็เวลาไปออกงานเนี่ยพี่ฮันเนี่ยแต่งตัวเยอะมากแต่งตัวเยอะเยอะมากๆจนแกรนแบบรู้สึกว่าเราจะแพ้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องไปขนซื้อมา
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ จะไม่รู้ ใครมันจะไปเข้าใจ ไม่เข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก ไม่เคยรู้ ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ แล้วเธอเองคิดอย่างไร ถ้าเธอได้รู้ว่าใครชอบเธอ แล้วเธอเอง
อันนี้นะคะเรียกว่าเป็นตู้เสื้อผ้าแบบโหมด dark นะคะก็เรียกว่าเป็นเสื้อผ้าออกงานตรงนี้เป็นเสื้อผ้าออกงานส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นแจ็คเก็ตนะคะข้างบนเนี่ยนะคะจะเป็นเสื้อผ้าแบบสไตล์แบบเปรี้ยวๆเท่ๆหน่อยเป็นสีดำนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่นะเป็นหนังนะคะหรือว่าจะเป็นแบบเป็นเกล็ดเป็นโอ้มีดีไซน์ต่างๆนะคะสำหรับสีดำเนี่ยตู้เนี่ยจะได้ใช้เยอะเพราะว่าโดยชีวิตส่วนตัวจริงๆแล้วบางคนชอบใส่สีขาวสีดำสีเทาวนเวียนกันอยู่ประมาณสามสีนี้นะคะในชีวิตประจำวันอันนี้ก็สามารถใส่ออกงานได้ด้วยแล้วก็มีเดรสนะคะเป็นเดรสต่างๆอ่าจะมีเป็นแวบๆชอบเป็นคนชอบอะไรแบบ glitter เยอะๆอะไรประมาณนี้อ่านี่นะคะก็เป็นเสื้อผ้าที่สามารถแบบว่า ใช้ออกงานนะคะเป็นสีดำเป็นสีแบบคุมโทนก็ใช้ได้แบบไปได้หลายๆงานนะคะเป็นกระโปรงมันก็มี detail นู่นนี่นะคะแล้วก็เสื้อแบบนี้แหละค่ะ
ถูกบังคับ และก็คู่เสมอ คู่ว่าฉัน
หมดเรื่องเสื้อผ้าไปแล้วนะคะ เรามาดูอ c เซสซอรีกันดีกว่านะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือกระเป๋านั่นเองนะคะ แกนก็จะมีตู้กระเป๋าที่เก็บไว้โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะมีกระเป๋าเยอะมากๆเลยนะคะ มาดูกันนะคะ อ่า เรียกว่ามีกระเป๋าหลายไซส์หลายขนาดมากๆนะคะ ก็จะมีข้างล่างเนี่ยจะเป็นไซส์แบบไซส์ใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเยอะมาก มีของอะไรเยอะมากหอบพะรุงพะรังมากนะคะ ก็จะมีกระเป๋าใบใหญ่ๆเอาไว้ ใส่ของทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อย่างเช่นใบนี้เป็นต้น ต้องบอกว่าเป็นคนชอบลายเสือนะคะ ลายเสือเต็มบ้านมากๆ อย่างนี้นะคะ
โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เออ
หมดแล้วนะคะสำหรับตู้เสื้อผ้าของแกรนและตู้อ c เซสซอรีของแกรนนะคะ วันนี้เนี่ยก็ได้รับโจทย์มานะคะว่าแกรนจะต้องแต่งตัวเป็นสไตล์แกรนนะคะ สมมติว่าได้โจทย์มาว่าเราออกไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยแกรนจะแต่งตัวเป็นแบบไหนจะหยิบชุดไหนมา match กับชุดไหนจะใช้กระเป๋าใบไหนนะคะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าแกรนจะแต่งออกมาเป็นแบบไหนนะคะ มาลองดูกันค่ะ
ถ้าออกเดทตั้งแต่งหน้าใหม่เธอบอกแก้มฉันมันซีดไปเสื้อผ้าหน้าผมดูแล้วไม่โอ้โอ จะควงเธอต้องเปลี่ยนให้หมดชุดใส่เกาะอกด้วยสายเดียวกระโปรงรอง
ชะแดงนี่นะคะก็เป็นสไตล์การแต่งตัวนะคะที่แกรนเนี่ยเลือกนะคะที่จะออกไปกินข้าวกับเพื่อนไปปาร์ตี้กับเพื่อนนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าที่เลือกอันนี้มานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแต่งอะไรดำๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องมีอ c เซสซอรี่อะไรนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีตุ้มหูนะคะ มีแหวนมีหมวกนะคะ มีกระเป๋านะแล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนสีปากให้เข้ากับการแต่งตัวของเราด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นสไตล์นี้แหละค่ะที่เป็นสไตล์การแต่งตัวของแกรนจริงๆเลยนะคะ ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ถึงเรื่องของการแต่งตัวเนาะก็จริงๆแล้วก็การแต่งตัวเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถที่จะเสริมสร้างบุคลิกให้กับเราได้นะคะ เสริมสร้างความมั่นใจให้กับเราได้นะคะ ยังไงก็พิถีพิถันนะคะ ยังไงก็เอาใจใส่ในเรื่องของการแต่งตัวการดูแลตัวเองให้มากๆนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ เราต้องดูแลตัวเองกันนะคะ ก็จะเรียกว่ามีความสุขกับความเป็นผู้หญิงของเราได้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยละกันนะคะ
อย่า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 มาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจให้ฉันนะไปไป เปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะเปลี่ยนใจได้ตามสบายไม่รักอย่ารัก บอกไว้ yeah yeah yeah
สุดท้ายนี้นะคะยังไงก็ต้องขอฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับผลงานชิ้นใหม่ของแกรนนะคะก็เป็นแนวของนักแสดงนะคะละครอีกแล้วนะคะก็เรียกว่าประสบความสำเร็จจริงๆกับการเป็นนางร้ายนะคะดีใจจริงๆนะคะแล้วก็ละครเรื่องใหม่นี้ก็ได้เป็นนางร้ายอีกแล้วนะคะแต่จะเป็นร้ายแบบไหนจะร้ายกาจกว่าเรื่องเดิมหัวใจเรือพ่วงหรือเปล่านะคะแต่ก็มาดูกันนะคะประมาณปลายปีนี้ไม่ก็ต้นปีหน้าได้ชมกันแน่นอนเลยนะคะยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะคะยังไงนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ In On Bang มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาเยี่ยมชมมาเปิดตู้เสื้อผ้าของแกรนที่แรกเลยนะคะดีใจจริงๆนะคะแล้วไว้คราวหน้าเนี่ยเราเจอกันอีกนะคะยังไงต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย
เก็บไปฝันว่าเรารักกัน no คือหลอกตัวเองไม่รู้หรือไงยังไงก็เป็นเพียงแค่เพื่อนคนหนึ่งเท่านั้นตื่นขึ้นมาได้ไหมหัวใจจงตื่นทำไมยังไปฝันถึงเธอคนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยเออออกคนเดียวไม่เคยหรือไงถ้าใจเธอไม่คิดอย่างฉันตื่นขึ้นมาได้แล้วเลิกฝันกลางวันก็จะไม่ได้รักแม้สักครั้งใจไม่รู้ตัวเลยเธอยังละเมอใครช่วยฉันทีช่วยปลุกฉันทีได้ไหม
สุดยอดเลยค่ะ น้องแกลนนี่โอ้โหสุดยอดเลยแต่งตัวได้ทุกแบบทุกสไตล์จริงๆ แล้วเสื้อผ้าเยอะมาก มีทั้งสี่ตู้แถมแบ่งเป็นสี่สไตล์อีกโอ้โหสุดยอดเลย อยากได้ตู้เสื้อผ้าแบบนี้บ้างจังเลย เก๋มากๆ แล้วถ้าใครนะคะ ที่ชื่นชอบการแต่งตัวแบบสไตล์น้องแกลนนะคะ ก็เอาไปใช้ได้เอาไป mix and match ได้นะคะ รับรองว่าจะได้สวยเก๋แบบน้องแกลนแน่นอนเลยค่ะเอาละค่ะ เวลาของกิฟนะคะ ก็หมดลงแค่นี้แล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ สถานที่สวยๆ เก๋ๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือโรงแรมสลินบูติกโฮเทลนะคะ ทองหล่อซอยหนึ่ง